แอนโทนีฮัสซันและนิโคลัสมิเคลสัน ร่วมงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ ห้า ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติศรีลังกา โดยการแถลงข่าวครั้งนี้ แอนโทนีฮัสซันหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยเปิดเผยว่า ผมพยายามแนะนำตัวสั้นๆ ชัดเจนกับทีมและโชคดีที่ผมได้ทำงานในครั้งนี้ รวมถึงภูมิใจกับลูกทีมทุกคนที่มีคาแรคเตอร์ค่อนข้างดีทั้งเชิงรายบุคคลและเชิงกลุ่ม การมาเยือนศรีลังกาไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะลักษณะทางกายภาพ ความแข็งแรงและความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะทีมชาติศรีลังกา ที่ทำได้ค่อนข้างดีและรับมือได้ยาก ซึ่งเราเตรียมแผนมารับมือในเรื่องนี้ไว้แล้ว ผมเพิ่งเข้ามาทำงานอาจไม่มีส่วนในเกมที่ไทยเจอเติร์กเมนิสถาน แต่ได้ติดตามดู ซึ่งความแตกต่างทั้งศรีลังกาและเติร์กเมนิสถานมันมีอย่างชัดเจน เช่นสภาพสนามหรือโปรไฟล์ลักษณะการเล่นที่มันแตกต่างอยู่แล้ว แต่สิ่งเหมือนกันคือวิธีการที่จะเจาะทำลายเกมรับคู่ต่อสู้ทั้งสองทีมมีความแข็งแกร่ง มันไม่ใช่การรับมือที่ง่าย และเป็นความท้าทายที่ค่อนข้างลำบาก แต่การเตรียมทีมของเราเพื่อเป้าหมายเก็บชัยชนะและเข้ารอบต่อไป ส่วนทางด้านนิโคลัสมิเคลสันนักเตะทีมชาติไทยเปิดเผยว่า เรามีการเตรียมแผนและเตรียมทีมเพื่อเป้าหมายที่จะเก็บชัยชนะในเกมวันพรุ่งนี้ ด้วยปัจจัยต่างๆ ทั้งสภาพทีมที่ค่อนข้างใหม่ โดยเฉพาะสไตล์การเล่นที่จะแตกต่างออกไป เราจะต้องพยายามเตรียมตัวทำให้ดีที่สุดทำทุกวิถีทางที่จะเก็บชัยชนะในเกมวันพรุ่งนี้ แน่นอนการเปลี่ยนแปลงภายในทีมกับสิ่งใหม่ๆค่อนข้างเยอะ ทั้งความเข้มข้นในการฝึกซ้อมวัฒนธรรมของทีม หรือของสตาฟโค้ชซึ่งเราใช้เวลาในการปรับตัว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ ห้า ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติศรีลังกา ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี YouTube บี จี Sport แอปพลิเคชัน True Vision Now.